รอบนี้เป็นรอบของซองยาวครับทุกคนโอ้โหโคตรสวยเฮ้ยดูสถานะดิ ค่าสถานะแมกกาซีนหนึ่งอัตราการยิงหนึ่งลดระยะ โห ถือว่าเป็นปืนซองยาว skin แรกใน ไอ ดี ของผมนะ ที่แบบว่ามี ลั่นไวฮะหนึ่งด้วยนะโห ผมอยากเล่นซองซองยาวแบบลั่นไวๆมานานละ <laughs> ผมเล่นแต่ไม่มี skin อะ มีแต่ skin ที่ลดอัตราการยิงหนึ่งอะมันยิงช้ามากเลย ผมอยากรู้ว่ามันมีอัตราการยิงเพิ่มมาเนี่ย มันจะแรงสักแค่ไหนนะ มาโอ้ได้เจ็ดวัน จะเล่นนี่ตาแฉะไปเลย <laughs> มาเดี๋ยวเราไปดู skin ใกล้ๆกันดีกว่า อืม อยู่ไหนกันวะ ลูกซอง ลูกซอง ลูกซองไหนละ อ่า นี่ไง โอ้โห แมกกาซีนหนึ่ง อัตราการยิงหนึ่งครับ อือหือไปโอ้โหหาห้องโคตรไว
พี่ชายผมว่าสร้างห้องกับเราน่ะ
อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ หลบกันกระสุนมันดังเกิน หลบกัน
อ่าไม่ต่อ
เพราะว่าเรานี่ไกลเกินไปนะพี่ เพราะว่าเราเกิดไกลเกินไปนะ
เรื่องเสียงเรื่องชาวบ้านนี่ผมถนัด
อ๋อเขาเขาว่าเราไก่เกินไป
ใช่ใช่
โหยพวกนี้มันยิงปืนดังมากเลย
ตายอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงเพื่อนเขาคุยกันเลย
ตายเหรอ
อืม เดี๋ยวผมจะไปสร้างห้องกับเขาก่อนจะเล่นจบตอนนี้ก่อนพี่ พี่ชายผมห้าวขนาด
นี่พี่เล่นด้วยดิ
เขาห้าวขนาดพี่
ไปตรงนั้น
เขาใส่เติมด้วยนะ
เสียงเรื่องชาวบ้านไว้ใจผม
ไปตรงนั้น
อันนี้น้องเป็นคนประเทศอะไรเนี่ย
เขาอวดมากพี่
ทำไมเสียงเหมือนคนไอ้นี่เพื่อนน้องอยู่ประเทศอะไรตอนเนี้ย
ฮะ เทศเหรอ
เสียงเสียงเหมือนใต้เลย
<laughs> คนใต้นี่ <laughs> คนใต้นี่ เอาง่ายๆจริงๆคือผมก็พูดภาษาใต้ไม่ค่อยเป็นแล้วนะ <laughs> แต่ผมก็สมัยเป็นทหารเกณฑ์ผมก็พอมีเพื่อนอยู่
ไปตรงนั้น ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
มีเพื่อนอยู่ภาคใต้นะ น่าจะอยู่ปัตตานีหรือเปล่านะ อยู่สงขลา เออไม่ใช่อยู่ปัตตานีสงขลาอะไรเลยหรอก อยู่แถวๆเบตงอ่ะเบตงนี่สงขลาใช่ไหม
แลกผมด้วยนะครับแป๊บนึงนะ ผมแอบบนหลังคาก่อน
หรือว่าปัตตานีเออปัตตานีสงขลาอะไรลูก
ได้ปืนแล้ว
<laughs> โอเคฮะ ตอนนี้ได้ฟาร์มัสมาสองกระบอก วางระเบิดไปแล้วหนึ่งอัน ดูเหมือนกับว่าจะเงียบมากฮะ มีคนลงเยอะมากนะ ตอนนี้โดดร่มอ่ะ หาปืนชาร์จก่อนครับ ปืนชาร์จ ปืนชาร์จ
โหมีตัวไอ้เย็ดไหม
ยิบไหม
แม่ใหม่ มันก็เยอะเลย
เอาจริงคนใต้นี่พูดตลกมากนะทุกคนใคร
ไหนวะ
ชัด
ที่มีเพื่อนเป็นคนใต้นี่บอกตรงนะ
โอ
พูดโคต้รตลก
ทำไมเขาไม่ยิงกันวะ
เอ อ
นี่ไม่ยิงผมคนเดียวเลย
ดาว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 
ผมเข้าใจอารมณ์เลยนะเพื่อนบ่นนะเขาไม่ยิงกัน
ข้างบนผมดาวแล้วข้างบนผม
อะ อ้าว มีคนมาตายตรงนี้ อะไรวะเนี่ย
ยิงแต่ผมคนเดียวเลยโอ้คนโคตรเยอะเลย ได้ไปสิบสิบคนมั่งพี่
โอ้โหสิบคนเลยเหรอ
สิบคนเลยเหรอ
เออทำไมเขาไม่ยิงกันวะยิงแต่ผมคนเดียวเลยโอ้ โคตรขึ้นเลย
<laughs>
มันน่าจะหมั่นเขี้ยวมั้ง
มาเลยพี่มาเลยมาเลย
มาแล้วตอนนี้ผมได้ปืนยิง
โอ้โหมันไปเป็นตี้เลยวะ
ยิงใกล้เป็นบิซ่านะครับทุกคน
ไปเป็นตี้เลยวะ
ยิงไกลก็เป็นฟาร์มัส
นี่ไง
คนอะไรวะ
อุ้ยมีคนนะยิงเบอร์สี่
มันอยู่แล้วเนี่ย เนี่ย โอ้ยสอง
พี่ยิงมาเลย
นั่นไง
ตัวเลยโอ้โหสองตัวเลยสองตัวเลยสองตัวเลย
อุ้ย มันยิงแม่นอยู่นะ
ผมเสิร์ฟผมเสิร์ฟ
ชาร์จดิรออะไรโอ้โหชาร์จดิรออะไร
โอ้โห หนีไปชุบคนนึงหนีไปชุบคนนึง
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
หน้าไอ้หอยหน้าไอ้หอย
เกือบตายกู มึงมึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอ
เอาดิ
ดาวดาวดาว
อืมสวย
สวยชุบได้ไปชุบก่อนไปชุบก่อน
หมดตี้ไปป่ะ ยังไม่หมดนะมึงกลับยังดาวอยู่เลย
เจ็บหนักเว้ย
ไปชุบเพื่อนก่อนไปชุบเพื่อนก่อน น้องชุบพี่หน่อย
ผมชุบพี่เดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบ
เพื่อนตายไปหนึ่งตัวครับดาวไปสองวะอ๋อดาวไปหนึ่งครับ
เดี๋ยวผมชุบพี่
เกือบตายกันหมดตี้เมื่อกี้นี่
ขอเล่นพาราฟอร์มแล้วกันนะครับทุกคน
เกือบตายเว้ยโอ้
ยังไม่เจอซองยาวเลยอะ
ผมชุบเดี๋ยวผมชุบวิ่งก่อน
มีตัวอยู่วงชุบนะมีตัวอยู่วงชุบตัวหนึ่ง
แต่ดูทรงหน้าตานี้อาจจะไม่ได้เล่นซองยาวแล้วเนี่ยดูทรง
กินยาก่อนโอ้ยิงโคตรหนักเลยปืนอะไรวะ
แย่งกันยิงมากเลยครับ
ปืนลูกซองหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันยิง โอ้ ดีนะที่ผมยิงมันถึงหัวน่ะ
<laughs> ถึกหัว เบอร์สองโคตรห้าว่ะเอาเรื่องจัดจัด
โอ้โหน้องรักคิวพี่อีกแล้ว
โอ้ลัดคิวเว้ย
มันขอมีตัว
ลัดคิวเว้ยโอ้มันตายก็มันชุบเลยว่ะพี่
โอ้โหไม่ทันว่ะ
เออแม่งรักคิว
หืมดูทรงละ
เออลัดคิวเว้ย
พลาฟอร์มไม่ค่อย work ละกูหาร้อยนัดเล่นดีปะเนี่ย
ผมยิงมันหนึ่งร้อยกว่าน่ะโอ้มันลัดเสยเว้ย
แย่งอุ้ยร้อยนัดอยู่ข้างหน้าครับ
พี่นี่มีคนชุบวง
นี่เบอร์สองเอาเรื่องว่ะ
เออว่ะมีคนชูวงแต่พี่
โอ้จะตาย
เบอร์สองรู้ว่าใครยิงเนี่ยโอ้เบอร์สองยิงหมดเลย
ปืนพี่ไม่แรงเลยอ่ะ
เดี๋ยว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 คนละนัดเป็นของกูเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
ผมยิงก่อน
ขอร้อยนัด
ปืนพี่มันไม่แรงเลยโหแม่ง
เอ้ย ดูทรงละรอบนี้แย่งกันยิงแย่งกันคิว <laughs> สองยาวยังไม่มาเลย
แม่งไม่ไหวแล้ว
ได้โทก้อนอยู่แล้วทุกคน
มันยิงอยู่นู่น ดิมันวงว่ะยิงได้ยิงยิง
บนหอคอย บนหอคอยตัวนี้ต้องเป็นของผม ใครจะบอกใครยิง damage เยอะไม่ได้นะ
ดาวโอ้
เพราะผมยิงก่อน <laughs> ใครเร็วใครได้ครับ ศึกแย่งคิว มาละเข้าไปดีกว่า ขืนชักช้าเสร็จเพื่อนเบอร์สองแน่นอนฮะเบอร์สองยิงไปสี่ตัวแล้วป่ะ
ด้วยเอ้ย
สี่หรือห้าตัวนี่แหละครับ
ไม่อยากทิ้งหัวเลย
เป็นยังไงลงมาแล้ว ลงมานิ่มๆหมดตีไปดิ
โอ้โหเพื่อนแม่งรีบจัดเลยกูกำลังจะขอคิวเลย
โอ้เพื่อน
เป็นไรพี่
ถ้ามึงไม่ให้กูตัวนี้กูไม่มีแล้วเนี่ยกูได้ตัวเดียวเนี่ย
ไม่มีปืนไกลยิงแรงๆเลย
แบ่งๆกันหน่อย อ่ะละตอนนี้ต่างคนต่างหาปืนแรงแล้วผมว่าร้อยนัดสำหรับผมแรงที่สุดแล้วนะแล้วก็เป็นปืนลูกลักอีกกระบอกหนึ่งด้วย
พี่ตรงนี้เบอร์สี่ พี่นี่เอาไหมลูกซองเนี่ย
ที่ผมชอบมากเลย
ต้องพวงอยู่เนี่ย
เดี๋ยวผมซื้อซองยาวดีกว่าโอ้ย
ไหน
ซื้อซองยาวดีกว่าครับ
ว้าว
อ่าเอ็ม
ไหน
สิบสี่ ไม่เอา
ไม่เห็น
อุ้ยมีซองยาวใครทำตก
เห็นยัง
เสร็จผมละ
พี่โกหกหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ามีคนเก็บไปแล้วดิ
อะไร ซองยาวอ่ะ
เองเอาไปแล้วนี่ซองซองลูกซองเองเอาไปแล้ว
ทำอีวะ
ลูกซองไม่แบ่งใครอ่ะ
พอเล่นแต่คนเดียวนะพี่
ตีทำไมตีเรามันไล่ยิงกันอย่างเดียวเลยวะ
<laughs>
ก็ตีเรามันตึงไง
เอ้ยเอาไปดิตี้เรามันตึง บอกให้โลกมันรู้ว่าตี้เรามันตึงเอาจริงๆแย่งกันคิวนั่นแหละมันไม่ได้ตึงอะไรหรอก
ไปเลยพี่
<laughs> ถ้าเจอตี้ตึงกว่าเราก็แตกหมดอะ
ใช่พี่ถ้าเจอคนตึงๆนะ เรา ตายแล้ว
เฮ้ยรอด้วยเพื่อนรอด้วย อยากไปด้วยคน เอ้ยมาได้สองตัวอยู่เลยอ่ะอุ้ย
ยิงทำไมอะน้องเดี๋ยวรถพัง
ได้สองตัวอยู่เลยอ่ะ
นี่โอ้ไม่คีด้วยก็ยิงหรอก ให้คีด้วยดิ
เออมาดิ
มามามา
อ๋อน้องเข้ามาด้วยกันโอ้ยเบอร์สองตาย
เอ้าได้แล้ว
ไป
เบอร์สองตายไปไหนเนี่ยโอ้โหโคตรไกล
ตายแก ไปชุบ
วิ่งวิ่งเดี๋ยวผมชุบวิ่งวิ่งวิ่งเร็ว
เดี๋ยวก่อนนะค่อยไปชุบเมืองข้างหน้าแล้วกัน
เร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่งขับเลย
เหรียญมีอยู่หกร้อยน่าจะได้อยู่
แรงเลย จำเลยพี่
บัตรธรรมดานะบัตร วี ไอ พี น่าจะไม่มี <laughs> ตั๋วช้างน่าจะไม่มี
ไปน้องลงไปชุบคนนึง
เล่นผมเยอะอยู่
โอเคข้างหน้ามี airdrop ครับอย่าได้กรอบใหม่มากเลยอ่ะ
ผมไม่อยากซื้ออะไรเลย ลงมึงลงเลย
ขอก่อนนะเพื่อนปืนเราไม่เอาหรอก
ปืนก่อน
โอ้โหกรอบก็ไม่มี
ปืนยิงระยะไกลเนี่ยจะไปแรงมาก
เพื่อนเราขอนะ เอ วี ดี อ่ะ
<laughs> เอาไปกูไม่เล่นหรอก กูเล่นไม่เป็นสไนอ่ะ ไป
ไปต่อว่าเพื่อน
หาดีรออะไร
ไปลูด
โอ
ไปดิหาคนยิงกันดีกว่า
้
ไปไหนกันหมดแล้ววะเนี่ย
ขอของหน่อย
นี่เราก็กลับมาเหมือนเดิมนะคนโคตรเยอะเลย
คนจังวะ โอ้โคตรเยอะเลย
หลังมีตัวสองตัวครับผมไม่ไปด้วย
ใครสู้ได้วะ
เอาตัวหลังอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัว
ดาว
มันไม่เห็นผมอ่ะ ไม่เห็นก็หมดไปไปดีโอ้โห
ซุปหน่อยดิ เล่นไม่ได้ซุปกันเลยโอ้
สวยมากฮะ แต่ตอนนี้ซองยาวผมยังไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ยประเด็น
หน่อยด
<laughs> จะมารีวิวซองยาวเหลือร้อยนัด
ิ
แป๊บนึงดี
ไม่มีตัว
ซุปหน่อยดิ
มีตัวมีตัว
มีคนแป๊บนึง
ไม่ซุป โอ้ยนุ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 ย
นี่ไงนี่ไง
มาพี่นึงตายหมดตายหมด
เจ็บมากเจ็บมาก โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ทางทันนะ
มันต้องซ้ำด้วยร้อยนัด
ดาว
ชาร์จด้วยร้อยนัด
รออยู่
เออสวยโอ้โห
เดี๋ยวพี่ไปชุบแป๊บนึง
แตกหมดเต้ไปดิ
สองคนนี้วนแต่ยิงไม่อยากซุบเว้ยกูยังซุบของมันเว้ย
ฮะ
โอ้
<laughs>
ดูยิงก็ยิงกับยิงเว้ยว่องมัว
โอเค
อยาก
โอเค
ซุบกูเว้ย
ได้เงินซื้อ item
เพื่อนร้อนละ
ถ้ารู้แบบนั้นกูไม่ซุบพวกมึงหรอกโอ้
<laughs> อะไรวะเนี่ย
เออรูปแบบนั้นกูไม่ชุบพวกมึงหรอกใช่ไหม
<laughs>
ใช่ครับใช่แล้ว
อะไรวะเนี่ย
แล้วก็ไม่ซุบเว้ย
มันเจอคนต้องยิงก่อนเปล่า
ดูพวกมึงแต่กูไม่ซุบหรอก
โอเคโอเค
ตายยังเพื่อนนอกวงอ่ะ
ตอนนี้ผมห้ามตายนะถ้าตายเพื่อนเขาไม่ชุบแน่นอนละ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย
มีคนมีคน
และประเด็นคือเอ้า
เห็นอย่างงี้กูไม่ชุบพวกมึงหรอก
ว้าวแดง นะปืนเล็กๆนั่นเนี่ยยังยิงแตกเลยดูมันปืนลูกซองโอ้คนโง่เลยว่ะ
<laughs> โคตรโง่เลยว่ะ โอ้ย
แล้วปืนเล็กนั่นเนี่ยยิงมีแต่แดงแดงมันก็ตุยไปแล้ว
ผมห้ามตายแล้วนะตายนี่เพื่อนเขาไม่ชุบจริงแน่นอนอะ <laughs> ตอนนี้ผมได้ห้าตัวแล้วทุกคนโอ้โหได้สิบสี่คนในอีกสิบสี่คนที่เหลือขอใช้ลูกซองยิงแล้วกันนะ
เฮ้ยเจอคนฮัลโหลสองตัว
ถ้าจะใช้ลูกซองยาวยิงก็ต้องเข้าไปใกล้ๆครับ
ไหนไหนพี่
อยู่บนสะพานเลย
โอ้ย
อันดับแรก
วงโคตรไกลเว้ย
ก็ค่อยย่องอุ๊ยมันยิงมา ก็ค่อยย่องก็ค่อยย่อง
เชี่ยเกือบตายสัตว์วงอย่างแรงอ่ะ
อยู่ในไอ้วอลเอ้ยมันเปิดประตูวาร์ปใครเปิดวะ ประตูวงประตูวาร์ปอะไรไม่มีใครวาร์ปสักคนเนี่ยอยู่ข้างหน้าเราเอาดิเบอร์สามเอาดิเออสวย
ไม่ไหวแล้วกูหนีเข้าวงก่อนละ
หน่วยรอดหน่วยกล้าตายไปละ เจ็บมากเจ็บมาก ลั่นโคตรไว
อะไรล่ะกูลงมากลางน้ำ
อืมมันหนีไปได้ ไอ้เหี้ยลูกสองลั่นโคตรไวถ้าลั่นสองจะขนาดไหนเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยไม่ตาย
พบศัตรูแล้ว
โอ้ยขนาดลั่นหนึ่งนะ
เบอร์หนึ่งยิงหน่อยเบอร์หนึ่งล้างน้ำเนี่ยล้างน้ำตรงไอ้เนี่ย
ล้างน้ำ <laughs> ทางล้างนะ
ยิงหน่อยยิงหน่อยชุบได้ชุบได้เร็วๆล้างน้ำอ่ะเพื่อนเอาดิสุเพื่อนยิงดิเพื่อน
ล้างน้ำเอาสักกูไปไม่เป็นเลย กูนึกว่ากลางน้ำเลยนะตอนแรกเอ้ยกลางน้ำอ้ย่างถูกแล้ว
อย่าให้มันซำอย่าให้มันซ้ำ กูแม่งซ้ำกูแน่เลยเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
คนที่
พี่วับ ปั้งหมดไต้ไปดิโอ้โห
เพื่อนชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อย
โอเคครับพี่
สวยดีเนี่ย
เออ
โคตรจุ่มเลย
พี่ขอยาพี่ขอยาผมไม่มียา
ขอบคุณนะ
ยา
พี่โอขอยาหน่อย
ขอยาหน่อยมีอยู่แปดกล่องอะ
พี่ไม่มียากเหมือนกัน
แบ่งไหม
เดี๋ยวกว่าพี่
แบ่งไหม
พี่โคตรตึงเลย
อะไรใครตึง
พี่โคตรตึงเลยครับพี่
ใครตึงวะ
พี่โคตรตึงเลย
ใครตึง
ของอยู่นี่
ตึงตึงตึง
ใครตึงอะไรกันตึงหน้าตึงหลัง
ไปตรงนั้น
หน้าหน้าเราไม่ตึงนะหน้าเราโคตรมัน
ดีนะ ที่เขาไม่ยิงผมน่ะ
ตอนนี้ผมได้หกตัวแล้วทุกคนใช้ลูกซองเก็บมาได้อยู่สองตัวเอ้ยตัวเดียวนี่หว่า ตัวอยู่บนสะพานผม
พบศัตรูแล้ว
พี่เอาปืนตัวนี้พี่ไปยิง
ยิงไม่ตาย
พี่ยิงผมพี่ยิงผมแล้วมันก็เพิ่มยาพี่
เจ็บมาก เจ็บมากเจ็บมากอืมสวยช้าดิ
เอาปาปืนตัวนี้พี่
ไปตรงนั้น
รออะไร
โอ้วิ่งโคตรไกลเลย
เอาเลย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 
เขียวยิงน้อยๆกันอยู่
มันยิงผมเออเอาปืนตัวนี้ยิงผมเองเนี่ย ยาไม่มี
อะไรวะเนี่ย
นี่นี่มาเอายานี่มา
ไม่เป็นไรไม่
ทิ้งไว้ละ
ของอยู่นี่
ชาร์จดีกว่าเพื่อนกำลังหายาอยู่แต่ผมกำลังจะชาร์จละ
กล่อง ไปเลยน้อง
ตัวนี้มันต้องเป็นของผมไปไหนละ ชั้นสองป่ะ
ขอบคุณนะ
กล่องโอ้เอาทำไมเยอะแยะ
อ๋อเนี่ยข้างประตู มึงเหลี่ยม
ไม่เป็นไรพี่แม่
เหลี่ยมหมอเหลี่ยมหมอ
สติ สวย
ชนะ
สวยอุ้ยเหลือตัวเดียว
ยังยังไม่ชนะโอ้
ตัวเดียวตัวเดียวตัวท้าย
อยู่ไหนวะเนี่ยอือหือเสียดายจริง
ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
ให้ผมให้ผมให้ผม
ๆโหไม่มีหมู่บ้านว่ะแถวนี้น่าอยู่บนเบอร์สองป่ะ
วิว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 
เบอร์สองมีหมู่บ้านอ่ะ
วิวก่อนครั้งแรกนะสองผมชนะ
อุ้ยเสียงเท้าอยู่บนเบอร์สองจริงด้วยเสร็จเบอร์ทองเสร็จ
เยอะมากเลยนะ ถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนผมเล่นไม่ตึงแล้ว
เบอร์สองแล้วแน่เลย
ก็ไม่ชนะ
ยิงขึ้นเพื่อน
คิวคูลดาวน์
เบอร์ทองอะไรหรอ เบอร์สองดิ
ชนะอู้
โอ้โห ชนะบูย่าโอ้โห
หมดตี้ดิ
เจ๋งจริงๆเลยคลิปนี้
ที่หนึ่งเฉยเลยอ่ะ
<laughs> ลูกสองที่ไม่ได้ใช้
เอ๊ะ เอ๊ะ
บวกเท่าไหร่น้อง บวกเท่าไหร่บวกเท่าไหร่
ผมบวกห้าสิบครับโอ้โหเพื่อนบวกหกสิบแล้วบวกโคตรเยอะ
หกสิบ
ใช่เห
อือ
พี่
รอ
หือ
<laughs>